สวัสดีค่ะพอกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสานมือนี่ป้าบนคนอีสานก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของป้าเตค่ะ ป้าเตเพิ่นนอนป่วยอยู่โรงพยาบาลเนาะค่ะ เขาโรงพยาบาลสามมือเพิ่นก็เลยอธิษฐานค่ะ คืนคืนก่อนที่ออก เพิ่นอธิษฐานว่าผู้ขาทุกข์ผู้ขายากมาโผดมาพายนี่นอนเคิงรับเคิงตื่นค่ะ เพิ่นก็ได้มาค่ะ คือจังมาซิมใส่หูค่ะ เรื่องราวความฝันของป้าแต่สิให้โชคให้ลาบกับท่านผู้ชมทางบ้านแนวไรค่ะก็ไปติดตามเบิ่งเอาน้ำกันเนาะค่ะ กับความฝันของป้าแต่ค่ะ
กับสวัสดีค่ะป้าแตค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะป้าแต่ค่
จ้า จ้า
สวัสดีป้าแตค่ะ
ะ
จ้าจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็ได้เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันของป้าแตเนาะค่ะ
จ้า
ป้าแตเพิ่นก็ไปนอนโรงพยาบาลค่ะท่านผู้ชมไปนอนโรงพยาบาลมาเพิ่นว่าเพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชม ฝันว่ามีอิหยังมาบอกเลขป้าแตเนาะค่ะก็
จ้า
ให้ป้าแตนี่เว้าให้ฟังเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะป้าแตฝันว่าจั่งใดเว้าให้ท่านผู้ชมเราฟังหน่อยค่ะ
โอ้ย ไปนอนโรงบาล ฝันคือบ่ฝันน้อ ผู้ข้าก็เลยนบไปว่า
ค่ะ
โอ้ จิแม่นทุกข์แม่นลำบาก ไอ้ผู้ข้ามีโชคมีลาภแหน่เด้อว่าแม่นบ่
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยคือจั่งมีคนมาปิ้นหน้าใส่ ก็คือหน้าคนแหน่บ่คือหน้าคนมันก็บอกว่า สองศูนย์สามศูนย์นี่ล่ะมันบอกหั้นนะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ก็จักสิแม่นบ่แม่นบ่รู้น้อ
ค่ะ
อั่น ก็ว่าคือฝันคือบ่ฝันนั่นนะ ของป่วยไปนอนโรงบาลนะ
ค่ะ
ไปนอนสามคืน มื้อคืนที่สามนี่สิมานั่นล่ะ
ค่ะ
ฝันว่าว่ามาฝันน่ะมันมาบอกว่าสามศูนย์หรือสองศูนย์นี่ล่ะ แล้วเบิ่งที่แรกว่ามันหน้าคนมันก็เฮ็ดหน้าย้วยย้วยใส่หั้นนะ
อ๋อ เป็นหน้าผิด
เป็นหน้าผิดปกติเป็นหน้าแบบคือ
รูป
อันนี้เปื่อยๆเนี่ย
เนื้อย้วยออก เนื้อเปื่อยออกจั่งซี้บ่คะ
เป็นหน้าย่นย่นออกหั้นนะ เป็นบีออกจั่งซี้นะ
อื
ที่แรกก็ว่าแม่นคนนั่นล่ะ
ม
ที่แรกเห็นนี่น้อยบ่
แต่เห็นน้อยน้อยมันก็บีออกหน้ามันนั่นนะ
บักใหญ่เลยบ่มัน
เท่าพี่ หน้ามันเป็นผีหั้นล่ะบัดนี้ ผู้ข้าก็เลยย้านแม่นบ่ล่ะบัดนี้
อ๋อ ค่ะ
ย้านก็เลยแนมเบิ่งมันเรื่องตาเบิ่งมันว่าบ่แม่นคนแล้วล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้มันก็เลยหายออกไป เพราะว่าอีกหน่อยหนึ่งมันก็เข้ามาอีกหั้นนะ
อ๋อ
เข้ามาอีกก็เป็นผู้ใหม่ไปอีกบาดเทื่อนี้
ค่ะ
เป็นผู้ใหม่มันก็เว้าคำเก่าอยู่มันก็บอกคำเก่ามันนั่นล่ะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
มันบอกคำเก่ามันว่า คือเว้านั่นล่ะ
ค่ะ
ว่าสองศูนย์สามศูนย์นี่ล่ะ มันบอกไว้หั้นนะ
อืม
ค่ะ
อืม
ผู้ข้าไปก็บ่มีเงินอีหลีหั้นนะ
ค่ะ
ค่ะ
ไปว่าไปขอโชคขอลาภแหน่เด้อ เพราะผู้ข้าได้ซื้ออยากซื้อกินนั่นนะ มันก็มาอีหลี มาเฮ็ดหน้าใส่หั้นนะ
อ๋อ คุณจะ คุณป้านี่ก็จ่มว่าบ่มีเงินมีทอง
จ่มอีหลีขอ
อ๋อ
สินอนลงไปก็ขอโชคขอลาภแหน่เด้อผู้ข้าทุกข์ยาก
ค่ะ
เจ้าที่เจ้าทานก็หลาย มันดลบันดาลมาบอกแม่นบ่มีเงินผู้ข้าก็สิหาลองลองเบิ่งหั้นนะ
ค่ะ
ค่ะ
มันก็มาเฮ็ดใส่เลยนะ
ตัวนี้ป้าคิดในใจแมันบ่ขอหรือ
อืม
ขอ
ขอเว้าออกมาอยู่
ขออีหลีตอนสินอนน่ะ
ค่ะ
อืม
บัดนี้ก็บ่ทันได้หลับได้หยังหั้นนะ
ค่ะ
บ่ทันได้หลับได้หยังมันมาเฮ็ดใส่เลยนะ
เป็นคลับคล้ายคลับคลานี่บ่คะ
เป็นคลับคล้ายคลับคลาแบบว่ามันสิคือคนแหน่บ่คือคนแหน่ บาดนี้บัดมันสิออกไปมันก็เฮ็ดหน้าเปื่อยเปื่อยนั่นนะ
อืม เป็นย้วย ๆ
จ้ะเป็นย้วยย้วยนั่นล่ะเฮ็ดใส่เลยนั่นนะ
ค่ะ
หน้านั้นเป็นหน้าผู้หญิงหรือหน้าผู้ชายคะ
ว่าเป็นหน้าผู้หญิง
หน้าผู้หญิง
เป็นหน้าผู้หญิงคนแก่อยู่ดอกคันแม่นอันนี้ มันก็เบิ่งบ่คักเนาะมันเฮ็ดใส่เราหั้นนะ
ค่ะแนว
ย้านบ่
ก็คิดย้านก็บ่แต่ตอนที่แรกก็บ่ย้านดอก
คิดย้านเพิ่น
บัดนี้คิด มันเพราะว่ามันสิหายออกไป โอ้ ก็เลยนึกขึ้นเนาะ
ค่ะ
ฝันตั่วนี่ผู้ข้ามานอนโรงบาลตั่วนี่ว่าหั้นนะ
ค่ะ
อืม
ก็นอนโรงบาลอีหลีสามคืน
ค่ะ
ไปนอนสามคืน
จ้ะไปนอนสามคืนค่ะ
ค่ะ
ฝันคืนสิมาจ้ะ
ค่ะ
ฝันคือบ่ฝันนี่ล่ะ
ฝันฝันคืนสิออกมา
จ้ะ
บ้านนี้สิเป็นว่าฝันแน่ก็บ่แม่น
บ่แม่น
เป็นเป็นคืออำบ่เป็นเป็นแบบว่ากำลังเคิมๆก็มาจั่งซั้น
เป็นแบบว่า จ้ะเป็นเคลิ้มเคลิ้มไปนั่นล่ะ
กึ่งหลับกึ่งตื่นนี่เนาะค่ะเนาะคุณป้าเนาะ
จ้ะกึ่งหลับกึ่งตื่นเว้าซะง่ายง่ายเราสิหลับอีหลีก็บ่แม่นนั่นนะ
ค่ะ
ค่ะ
พอ พอ พอลางลางเรานี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มันมาเฮ็ดใส่จั่งซี้นะ มาเฮ็ดใส่
มาก้มส่องใส่หน้านี่บ่คะ
มันก็ส่องใส่หน้าอยู่จั่งซี้
อ๋อ
ทางนี้ก็เลยเงยตาเบิ่งมันนั่นนะ
ค่ะ
โอ้ จั่งว่าเพิ่นสิให้โชคให้ลาภบ่ว่าทุกข์ว่ายากหั้นนะ มันก็บอกไว้อยู่ว่าสองศูนย์สามศูนย์นี่ล่ะ มันบอกไว้จั่งซี้
เว้าเท่านั้นบ่คะ
มันก็เว้าเท่านั้นล่ะมันก็ออกไป บัดนี้ทางนี้ก็สะดุ้งขึ้นนั่นนะ
อ๋อ
สะดุ้งตื่น
ค่ะ
อืม
ตื่นขึ้นมาเลย
แต่ว่าความในใจของคุณป้านั้นสองศูนย์สามศูนย์นี่มักตัวใดแฮงกว่ากัน
ก็มักทั้งสองตัวหั้นล่ะ
มักทั้งสอง
มักทั้งสอง
จ้ะ มักทั้งสองตัว
ค่ะ
หากจักแม่นสูงหรือต่ำบ่รู้หั้นนะ
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็บอกสองตัวเนาะ
จ้ะ อั่น บอกคือบ่บอกนะก็ซิมซิมใส่หูเราอยู่หั้นนะ
ค่ะ
ของคนป่วยมันก็หลายหั้นนะ แต่ว่ามันบอกคักอยู่ดอก
ค่ะ
มันก็บอกคักอีหลีอยู่
0230 เนาะค่ะเนาะ ป้าเนาะ
จ้ะ
คือคือจั่งมาซิมเข้าในหูเลยบ่
มาซิมเข้าในหูมันก้มใส่จั่งซี้เลยเลย
ค่ะ
อืม
มันก้มใส่แบบว่าเตียงมันนอนอยู่จั่งซี้แม่นบ่
ก้ม
เ
ค่ะ
ค่ะ
ตียงมันขวางจั่งซี้มันมาก้มใส่เลยหั้นนะ
บัดเพิ่นสิหนีเพิ่นก็เฮ็ดหน้าย้วยหน้าผีใส่
บัดบัดทีนี้มันก็เฮ็ดคือหน้าย่นย่นใส่แบบอันนี้นะ
อ๋อ
สิเปื่อยก็บ่เปื่อย สิตูดตูดตีดตีดนั่นล่ะ
เหมือน เหมือนเฮ็ดหน้าหลอกใส่เราจั่งซี้
ค่ะ
จ้ะ
บ่คะ
เป็น เว้าซะง่ายง่ายเป็นหน้าผีหลอกหั้นล่ะ
อา
ค่ะ
หน้าผีเนาะ
เป็นหน้าผีหลอกหั้นล่ะ
ที่แรกก็มา มา มาเป็นหน้าคนมาบอกเลขแล้ว
มาบอกคนก็มาเว้ากันธรรมดานี่ล่ะ บัดนี้เว้าไปเว้ามาก็เลยถามเพิ่นนะ
ค่ะ
ขอโชคขอลาภนะ
ค่ะ
อืม
เพิ่นก็เลยบอกจั่งซั้นนะ จักสิแม่นบ่แม่นเนาะ
ค่ะ เป็นความ
ค่ะ
บ่รู้
ฝันเนาะค่ะเนาะ
ความฝันเพราะว่า
ค่ะ
ยายนี่ก็ไปนอนโรงบาล3คืนอีหลีหั้นนะ
ค่ะ
ก็ทุกข์ลำบากอีหลี เพราะว่าไปกันก็บ่มีเงินนั่นนะ
ค่ะ
ญาติพี่น้องก็บ่ได้ไปเยี่ยมนั่นนะ
ค่ะ
ค่ะ
เออ ก็อยู่นำกันสองคนนั่นนะ
ค่ะ
ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของป้าแตค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็ไปนอนโรงบาลเนาะก่อนสินอนก็ได้กราบได้ไหว้พระเนาะขอโชคขอลาภนำเจ้าที่เจ้าทางเนาะว่าเราทุกข์เรายาก
จ้ะ จ้ะ ค่ะ ไหว้ ไหว้ขอ จ้ะ
ก็เพิ่นก็มาอีหลีค่ะท่านผู้ชมมาบอกค่ะ มาบอกเลขสองตัวค่ะท่านผู้ชม ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณป้าแตหลายๆค่ะ ที่มาให้แนวทางตัวเลขแนวทางความฝันกับท่านผู้ชมของเราค่ะก็ขอให้ป้าแตกับท่านผู้ชมนี่โชคโชคหมานหมานร่ำร่ำรวยๆกันทุกคนค่ะสวัสดีค่
สา ธุ
ค่ะ
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็
มาสรุปตัวเลขของป่าแตน้ำกันเนาะค่ะ มาเบิ่งน้ำกันเนาะค่ะ เพิ่นไปโรงพยาบาลค่ะ เพิ่นนอน เพิ่นก็ได้อธิษฐานว่าเพิ่นทุกข์เพิ่นยากให้มาผูดมาผายเพิ่นแหน่เพิ่นว่า เพิ่นก็รับแน่บ่แน่ค่ะก็เห็นเป็นหนาน้อยๆมาหาแล้วก็พื้อออกค่ะ พื้อออกเป็นหนาใหญ่ๆค่ะ ก็เลยมาซิมใส่หูค่ะ เลขเพิ่นกะสองศูนย์สามศูนย์ค่ะ มาซิมใส่หูป่าแต่เนาะค่ะสองศูนย์สามศูนย์วันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกหกอย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ป้าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีซ้ำนี้คลิปหน้าพอกันใหม่สุกๆมันๆลำไดรวยๆเฮ่งๆปังๆ กับตัวเลขของป่าแต่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ